สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel Bikbenlee เช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่ที่ทรงวาดอีกแล้วนะ ทรงวาดก็คือที่เดิมที่ประจำของผม แต่วันนี้เราจะมาที่ร้านลับร้านหนึ่ง
ร้านเค้กลับ
เป็นร้านเค้กลับเหรอ
ใช่
ชื่อร้านว่า
อาโอโยมาแลบ
อา โอ โยมาแลบ
ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วย
น่าจะอ่านแบบนี้แหละ อา โอ โยมาแลบ จีนหรือญี่ปุ่น
จีนญี่ปุ่น
จีนญี่ปุ่นผสมกัน
เออ มันก็ญี่ปุ่นวะชื่อมาออกญี่ปุ่น
ใช่ปะ
ญี่ปุ่นร้านญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
ร้านญี่ปุ่นนะฮะ
พลอยไม่รู้เหมือนกันมาครั้งแรกเหมือนกัน
เดี๋ยว อ้าว แล้วบอกเลยว่าบรรยากาศผิดแปลกกับเชียงใหม่มาก เชียงใหม่ที่ผมไปเนี่ยอากาศเย็นเลยนะ เย็นแบบสบายเลย อันนี้มากรุงเทพนะ ร้อน
เอ้ยแต่มีลมนะ
<laughs> ก็ไม่ร้อนอบอ้าว
อืม
ร้อนเย็นๆแบบหน้าหนาว แต่ก็ร้อนอยู่ดีอะ
ก็คืออย่าเดิน อย่าเดินตากแดด ไม่รู้ร้านจะปิดเปล่า
ไม่น่าปิด
ถ้าไปแล้วปิดก็ขออภัยเดี๋ยวมาใหม่
บรรยากาศทรงวาดก็อย่างที่เรารู้กันนะ มันเป็นย่านเกี่ยวกับพวกแหล่งรวมงานศิลปะ สถาปัตยกรรมเก่าแก่เอ้ย ขนาดคนต่างชาติยังหลงไหลเลย แล้วก็ถนนตรงนี้เราต้องดูให้ดีนะ รถเยอะ รถเยอะ วันนี้การแต่งตัวผมก็แบบสบายสุดๆเลย เน้นแบบเสื้อที่มันโปร่งสบาย เพราะว่าเราเช็คอากาศแล้วว่ามันร้อนแน่นอน วิธีเช็คก็คือผมจะเดินออกมาหน้าบ้านอะมายืนตรงโรงรถดูว่าร้อนหรือเปล่า โรตีหอมมาก เดี๋ยวขากลับมาผมต้องได้โรตีสักอันหนึ่งอะวันนี้เราโชคดีหน่อยนะ เราได้ที่จอดข้างหน้าเลยอะเลยไม่ต้องผ่าเข้ามาตรงตรงนี้นะ เพราะถ้าเข้ามาถึงตรงเนี้ยผมว่าที่จอดผมไม่มีแน่นอน แล้วก็มีเสียงเซียมซีอะใครเสียงเซียมซีอยู่ เป็นแหล่งรวมที่เที่ยวเลยแหละ ทั้งไทยทั้งต่างชาติตอนนี้นะ ก็คือฟุตบาท ฟุตบาทเล็กเกินไป ต้องลงมาเดินบนถนนเลย แทบจะกลายเป็นถนนคนเดินไปแล้ว <laughs> แต่ mood and feel good มาทรงวาด อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมมาทรงวาดนะ อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ห้าแล้วที่ผมมา อยู่ฝั่งนู้นเหรอ แหล่งรวมร้านเจ๋งๆ กรุงเทพนี่ก็เมืองท่องเที่ยวเหมือนกันนะ ถึงแล้วเหรอ โอ้ยมาถึงร้านแล้วนะ Japanese Dessert ป่ะ มันเป็นเค้กเหมือนแยมโลป่ะ ไปดูในร้านกัน feel เหมือนพิพิธภัณฑ์เลย แล้วก็อันนี้คือทางที่จะเดินขึ้นไปสู่ร้านอ่ะ อันนี้ดูเลยนะว่ามันเป็นบันไดเก่าของอาคารเลยที่เขาอนุรักษ์ไว้อะ แต่กำแพงนี่คือเขาทำใหม่นะ ลงใหม่หมด เดี๋ยวไปดูข้างบน บันไดไม้เดิมๆเลยแหละ เนี่ย บันไดอายุกว่า ห้าสิบปี แต่ผนังอายุไม่ถึงหนึ่งปี โอ้ นี่มันคือชาเขียวอ่ะ นี่คือร้านเหรอเนี่ย แล้วพื้นนี่คือพรม เป็นพื้นพรมสีเขียวครับ เหมือนเราเดินอยู่ในครีมใบเตยเลย พนักงานมาแล้วครับ สวัสดีครับผม
วันนี้ที่ร้านของเรานะคะจะมีเค้กโรลเป็นสามรสชาตินะคะ จะมีเป็น Himalayan sea salt เป็นมัทฉะแล้วก็เป็น jasmine cream roll นะคะ ส่วนพุดดิ้งของเราตอนนี้จะมีเป็น jasmine pudding แล้วก็เป็นมัทฉะพุดดิ้ง เอาสองอันนี้ไหม ไปแบ่งที่บ้าน
ได้
หรือว่าเอาสาม
เอาสามรสชาติเลย
เอาสามรสชาติ
ทำไมถึงทาเป็นสีเขียวครับ
เป็นธีมอ่าความหมายก็คือมาจาก อ่าภูเขาสีเขียวที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
อ๋อเป็นภูเขาใช่ไหมตอนแรกผมบอกว่าเราเดินอยู่ในแยมโลไม่ใช่ครับเป็นภูเขาเป็นธีมภูเขาสีเขียว แบบเขียวสดมากๆครับเขียวสดชื่นเนี่ย ฝ้าเพดานก็ยังเป็นสีเขียวเลยเห็นไหม ถ้าใครจะไปใส่ green screen ก็คือใส่ได้แบบ ทำ green screen ได้เลยถ้าเดี๋ยวเรานั่งรอออเดอร์ตรงนี้นะ
คือร้านเนี้ยเขาตกแต่งให้เป็นแนวธีมแลบหมายถึงว่าเขาไม่ได้เน้นให้มากินที่ร้านมากินที่แบบว่าเก่าแต่ไฮไลท์มันคือไอ้บ่อน้ำข้างล่างเดี๋ยวได้ของแล้วเดี๋ยวพาไปดูว่ามันคืออะไรเราสามารถใช้พื้นหลังตัด green screen อะไรก็ได้นะคือมันเขียวแบบ
ใช่ มันเขียว green screen เลยเนี่ย
เราสามารถใส่รูปดอกไม้เอาไว้ข้างหลังได้
ความสามารถใส่ได้ป่ะสำหรับใครที่ต้องการแบบ เอารูปถ่ายไปสมัครงานไปอะไรเงี้ย มาถ่ายที่เนี่ย
ก็จริงก็จริงก็ได้อยู่
เพราะว่าเนี่ยแสงแสงได้นะ มาแล้วฮะ นะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้มาแล้ว
เป็นถุงแบบนี้เหรอ
เก๋ปะล่ะเรามา unbox กันมัทฉะน่าจะรู้อยู่แล้วมันเป็นสีเขียวอันนี้มันเป็นมัทฉะ
อ่า แล้วอย่างสีเหลือง
ไอ yellow อันนี้คือ jasmine สวยงาม
อุ้ย
ขาดเลย
ขาดเลยเหรอ
jasmine คือสีดำเหมาะกับเป็นของขวัญราคาไม่แพงสองร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
อันนี้เป็นกระดาษฟอร์จูน
อัน กระดาษฟอร์จูน
ใช่
ใช่ค่ะอันนี้เป็นใบคำทำนายค่ะ
แล้วเราต้องทำยังไงครับผมพิธี
วางลงหัวหอยได้เลยค่ะ
วางไปในน้ำเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ lucky number ของคุณผู้หญิงเป็นหมายเลขสิบแปดนะคะ
อ๋อมันจะมีเลขขึ้นมากับเป็นภาษาญี่ปุ่นขึ้นมา
แล้วก็ทางร้านจะแนะนำให้คุณผู้หญิงสแกนไลน์ค่ะ แล้วก็พิมพ์เฉพาะตัว lucky number ลงไปนะคะ
สแกนตัวนี้สแกนเพื่อพิมพ์ lucky number ลงไปแล้วรางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่ครับหกล้านป่ะครับไม่ไม่ใช่ลอตเตอรี่ครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวผมจะวางมันลงไปในน้ำนะ วิ วิมาละมาละมาละ เลขเจ็ดครับแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นเขียนว่า ชิโนสุเกะโนบิตะชิซุกะโดราเอมอน
แล้วก็พิมพ์หมายเลขเจ็ด
พิมพ์เลขเจ็ดลงไป อย่างนี้
ใช่
ปึ๊บ
เย่คำทำนายขึ้นมาแล้ว
การเงินจะมีรายได้เข้ามาแบบไม่คาดคิด ก็ตรงนะความคิดสร้างสรรค์นำพาความสำเร็จอ่อนอ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะ ป้ายชื่ออาจจะแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ครับตัวร้านนะฮะ หน้าร้านเลยโอเคครับเราเสร็จจากร้าน อะไรอะไอโย
อาโอยา
อาโอยามาแลบ
ยามะมันแปลว่าภูเขานี่
ใช่เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ง่ายนะ เจอคนเยอะก็มีเรื่องที่ดีกับไม่ดีนะเรื่องที่ไม่ดีก็คือว่ามันก็จะวุ่นวายมันก็จะเหมือนกับว่า ไม่สะดวกนะใช่ไหม เวลาจะเดินจะขยับจะกินร้านอะไรเงี้ยก็ต้องรอคิวนะ แต่ข้อดีก็คือว่าคนเยอะเนี่ย มันก็กระตุ้นเศรษฐกิจครับ ร้านต่างๆเหล่านี้เขาก็ นะเขาก็มีค่าเช่ามีค่าอะไร นะงั้นถามว่าคนเยอะดีไหมสำหรับผม ดีฮะดีต้อง happy ไว้ที่มีคนเยอะๆ แล้วเรามาถึงแล้วลิ้มเหล่าซานะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ้าเก่า แปดสิบปี โอ้โห ได้โต๊ะนะ ผมว่านี้ต้องเป็นร้านดังแน่ๆเลยเพราะว่าคนเยอะมากนะแล้วผมนั่งสังเกตระหว่างที่ผมนั่งรออาหาร มีคนแบบยืนรอสั่งกลับบ้านแบบ เยอะ เดี๋ยวเราเย็นนี้เราไปรวมตัวที่บ้านใหญ่ใช่ไหมเราซื้อลูกชิ้นปลาไปแชร์แล้วกันก็เลยซื้อเลยสี่ร้อยบาท ลูกชิ้นปลา ก็เขาขายตอนนี้สิบสองลูกหนึ่งร้อยก็ประมาณห้าสิบลูก ลูกชิ้นปลาอร่อยนะ อันนี้มันดิ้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 นได้ เดี๋ยวผมขอซื้อโรตี น่ากินมากเลยนะ โรตี โรตีกล้วยหอมแบบนุ่มนะ ไม่เอาน้ำตาลเอาแค่นมเดียวแต่ผมได้โรตีมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่รถนะครับครับตอนนี้เราถึง <laughs> บ้าน บ้านบ้านใหญ่แล้วนะรวมกันเดี๋ยวยายอยู่ที่นี่นะครับ ไม่เป็นท่านี้เราถือได้อันนี้เราถือได้ นะครับแต่ผมต้องถือของ เยอะมาก ทุกคนมาถึงหมดแล้วแหละ แต่ผมต้องไปซื้อของนี่ไง ยังหนักเลย เดี๋ยวโปไม่ว่างครับสวัสดีครับอันนี้อันนี้หนักนะครับพี่